การเป็นผู้คุมเชือกนั้นจะต้องมีการฝึกฝนให้เป็นการคล่อง การ belay นั้นไม่ว่าจะใช้อุปกรณ์ belay ตัวใด มือทั้งสองข้างห้ามปล่อยออกจากเชือกที่เรากำลัง belay อยู่ โดยใช้มือซ้ายจับเชือกเส้นคนปีน คือเชือกที่อยู่เหนืออุปกรณ์ belay และมือขวาจับเชือกด้านล่างและวิธีการดึง มือขวาที่จับอยู่ด้านล่างดึงขึ้น มือซ้ายดึงลง เมื่อหมดระยะมือทั้งสองข้าง มือซ้ายลงมาจับเส้นด้านล่าง และหักเชือกลง โดยเปิดพื้นที่เพื่อให้มือขวาจับ และมือซ้ายขึ้นไปจับเส้นของคนปีนเพื่อเตรียมดึงต่อไป
เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องของการเป็นผู้คุมเชือก ผู้คุมเชือกจะมีส่วนสำคัญต่อการปีนหน้าผาเป็นอย่างมาก ถ้าเกิดว่าเป็นผู้คุมเชือกขาดประสบการณ์นะครับ ไม่มีความรอบคอบจะทำให้ผู้ปีนนั้นเกิดอันตรายได้ นี้เราจะมาเรียนดูกันนะครับว่าการเป็นผู้คุมเชือกนั้นจะต้องทำอย่างไรบ้าง อันดับแรกคือเราได้เราต้องรู้จักอุปกรณ์ที่เราใช้ อย่างเช่นตัวนี้ผมใช้กีกรี เอาเชือกใส่ถูกต้องหรือไม่นะครับ สายรัดสะโพกที่ผมใส่อยู่นั้นอยู่ในตำแหน่งที่พร้อมที่ใช้งานหรือไม่นะครับ ส่วนสายรัดสะโพกของผู้ปีนนะครับหันโดยรอบว่าเขามีอุปกรณ์ พร้อมหรือไม่นะครับถุงช็อคนะครับ มีช็อคอยู่ข้างในหรือไม่นะครับ และ อุปกรณ์เครื่องมือเครื่องไม้เขามีครบคล้องหรือไม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวสลิง safe นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะต้องมีทุกครั้งถ้าเกิดว่าเราไปปีนข้างบนแล้วเราหมดแรง เราสามารถที่จะใช้สลิงนี้คล้องเพื่อ save ตัวเองได้ที่ bolt แต่ละจุดตามตามเส้นทางนั้นนะครับ ลักษณะของ belayer ที่ดีนะครับ จะต้องเปลี่ยนเสมือนหนึ่งใน ผู้ที่ปีนด้วยนะครับ เพื่อให้การปีนครั้งนั้นแต่ละครั้งนั้นสนุกสนานนะครับเอาละครับ ถ้าเกิดผู้ปีนพร้อมนะครับ belayer พร้อมครับ On belay เตรียมพร้อม นะฮะ การคุมเชือก เชือกไม่ต่อไม่หย่อนไม่ตึงเกินไปนะครับ การยืนนะครับจะต้องยืน ให้พร้อม ที่เขาจะเกิดการตกลงมาได้ สมมติว่ามีการตกกระทันหันตกครับปุ้ม นะครับ belayer ก็ต้องพร้อมที่จะมีการแกว่งไกวและมือต้องไม่ปล่อยจากเชือกเด็ดขาดแม้ว่าสมดุลของการยืนนั้นเสีย นะครับ เพราะถ้าเกิดเราปล่อยนะครับ แน่นอนคนที่ปีนนั้นตกลงมาถึงพื้นแน่นะครับ เพราะนั้นเห็นไหมครับ คนที่ลงมาแล้วจะมีความปลอดภัยอยู่เสมอด้วย คนคุมเชือกที่มีสมาธิเปรียบเสมือนเช่นเดียวกับ climber หรือว่าผู้ปีนนะครับ โอเคครับ ปีนต่อครับ On belay ระหว่างที่เขาปีนเนี่ยนะครับจะมีเชือกตึงเชือกหย่อนนะครับสมมติว่าผมดึงเชือกตึงเกินไปคนปีนผมรู้สึกว่ารำคาญก็ต้องตะโกนหรือบอกให้สัญญาณว่าหย่อนเชือกหน่อยหรือว่า slack ซึ่ง belayer ก็จะต้องทำการ ตอบสนองเขานะครับช่วยตะโกนครับ slack เหรอครับ slack โอเค ก็คือเขาตึงเกินไปนะครับทำให้เขาปีนไม่สะดวก ครับ การคุมเชือกนะครับหรือการที่เป็นผู้ คุมเชือกหรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่า belayer เนี่ยนะครับมือขวาจับเชือกด้านล่างนะครับเวลาที่ผู้ปีนมือซ้ายจับด้านบนนะครับแล้วเวลาเราเขาปีนเนี่ยเราจะสาวลงมา เชือกมือขวางัดขึ้นแล้วกดลงนะครับจับสลับกันไปนะครับจะทำเร็วแค่ไหนก็ได้เห็นไหมทำเร็วปุ๊บได้เห็นไหมฮะ มือขวา เชือกที่อยู่ด้านใต้ของอุปกรณ์ belay เนี่ย มือเราจะไม่คลาดเลยนะครับถ้าเกิดเขาตกนะฮะอย่างที่เราคุยกันไว้เขาจะ เราสามารถควบคุมเขาได้ตลอดนะครับ เห็นไหมฮะ